คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก่อนอื่นที่จะไป ดูการพัฒนาศักยภาพ แม่ทัพใหม่กันนะฮะ อยากจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปไปลุ้นในนี่กันอีกเนี่ย เนี่ย น่ลุ้น แม่ทัพใหม่ที่มารออยู่สองท่านเนี่ย ตอนนี้ แอดสต็อกการ์ดไว้ได้สิบเจ็ดใบแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มให้เป็นยี่สิบเลย ซื้อเพิ่มอีกสามใบ นะฮะ ซื้อเพิ่มอีกสามใบเลยนะครับ มาเลย ซื้อเพิ่มเลยสามใบ นะฮะ ซื้อเลย มีสิบเจ็ดแล้วใช่ไหมครับ สิบแปดแล้ว สิบเก้า ยี่สิบ นี่ ยี่สิบใบ ลองดูสิครับว่า ผลจะมาเป็นอย่างไร อืม ต้องลองกันหน่อย แวบแวบ แวบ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  อ่า หลุดนะครับ หลุด โอเค อีกสิบใบ อีกสิบใบนะครับ อ่า หลุดไม่หลุดเดี๋ยวก็รู้กัน เอาละ มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นครับ มาเลย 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 เอา เอาได้นะครับ ได้นะครับ นี่ ได้นะครับ ได้ไข่มาเนี่ย เอ้า ไม่ได้ได้สองท่าน เอ้ย เป็นแม่ทัพ ไข่เอ่ย เอฟไซลอนอะโธ่มันไม่มีใน ไม่มีนี่ ในตรงนี้ไม่บอกไม่มีเอฟไซลอนเนี่ยเอาเอฟไซลอนมาให้เราซะงั้นดูสิ เราต้องการสองท่านนี่ เอ้ย เอาเอฟไซลอนมาให้ เอาให้เราก็เอานะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลยเนาะ นะฮะ ก็โอเคครับ มาได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่า เอ่อ แอดมีแม่ทัพใหม่ที่ รอเข้ารับการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพ กี่ท่าน นี่ เฮ้ย เมื่อกี้มา เอฟไซลอนมา แหม ก็มีอยู่หลายท่านนะครับนี่ นี่ท่านในฮิลด้านี่ก็ยังรออัพ แล้วก็ แวนเดอร์ไดนี่ก็รอ รอเข้าคอร์สฝึกอบรมกันอยู่ แต่วันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปดูนี่เลยครับ โจนแอนคอนนี่นะครับ เป็น แม่ทัพแฝดนะ แม่ทัพแฝดสาย ธนูนะครับ ไปลองดูกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูเธอพัฒนาศักยภาพในดินแดนคู่หู เดี๋ยวแอดจะจัดการพัฒนาศักยภาพของเธอตรงนี้ก่อน ให้สุดก่อนนะครับ ให้สุดก่อนนี้ เพราะตอนนี้พลังยังน้อยมากเลยเนี่ย ยังไม่มีอะไรเลย เลเวลก็เป็นเลเวลหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย เนี่ย ไม่มีอะไรเลย นะครับ ไม่มีอะไรเลย ก็โอเค เดี๋ยวพัฒนาเสร็จตรงนี้แล้ว เราพบกันอีกทีหนึ่ง คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เราไปจัดการ อัพพลังของโจนแอนคอนนี่ สุดแล้วนะครับ เข้าไปดูกันนี่นะ พลังรวมเป็นสาม สามแปดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ status ประมาณนี้ครับเลเวลเจ็ดสิบนะฮะ status ก็ประมาณนี้เลย นี่เลย นะฮะแล้วก็ ตรงนี้แต่ตรงนี้ยังไม่ได้จัดการนะเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้จัดการตรงนี้ลืมไปไม่เป็นไรนะฮะ นี่ฮะ skill coach ยังเหลืออีกหนึ่งจุดไม่เป็นไรนะฮะเอาไว้ทำหลังใหม่ นะฮะก็คลาสก็สุดแล้วนะครับคลาสสุดแล้วแต่ยังไม่ได้ไม่ได้พัฒนา ผู้บัญชาการให้ชำนาญการรบนะฮะในแต่ละส่วนย่อย ส่วนทหารก็ใช้ทหาร ตรงนี้นะครับใช้เอลทหารม้านักนักธนูเนี่ยทำให้พลังของโจนแอนคอนนี่เนี่ยสูงขึ้นไป ถึงสามแปดศูนย์หนึ่งสุดแล้วนะครับอุปกรณ์ก็จัดให้สุดเท่าที่หาได้นะครับแล้วก็ส่วน เครื่องประดับเนี่ยก็ไปขอยืมของ แม่ทัพรุ่นพี่ๆมานะ ก็ทำให้คริสโจนแอนคอนนี่เนี่ยมีพลังสุดแล้วนะครับได้สุดตอนนี้แค่ สามพันแปดร้อย เราไปดูกันเลยว่า โจนแอนคอนนี่เนี่ยจะเข้าไปพัฒนาศักยภาพใน ดินแดนคู่หู ได้เท่าไหร่ไปดูกันเลยนะครับ อ่าโจนแอนคอนนี่อยู่นี่นะครับนี่ฮะก็ไปดูในเรื่องของพลังคู่หูก่อนเลย พลังคู่หูเนี่ยด่านหนึ่งเนี่ยความสนิทสนมยี่สิบห้า ห้าเลเวลห้าเนี่ยเรียบร้อยผ่านไปแล้ว ก็ปลดล็อกเลยปลดล็อกเสร็จปั๊บอัพให้ได้ max เลยนะครับส่วนด่านที่สองพลังคู่หูเนี่ย ต้องเอาโจนแอนคอนนี่เนี่ยไป รบใน อ่าอะไรอะ รอยแยกแห่งกาลเวลาด่านสามขีดหกนะครับ ก็เอาไว้รอบหน้านะครับรอบนี้ผ่านไปก่อนส่วนตรงนี้ด่านที่สามนี่อัปเกรดโจนแอนคอนนี่เป็น Max อะไรเนี่ย Machinist Commander ก็เรียบร้อยนะอัพคลาสเป็นตัวนี้แล้วก็ปลดล็อกด่านสามได้ปลดล็อกเลย นี่ปลดล็อกเสร็จปั๊บจัดให้สุด ได้แค่เก้าก็ไม่เป็นไรเท่าสุดเท่าที่จะทำได้ครับเสร็จแล้วก็ถอยหลังไปดูเรื่องราวของประตูแห่งโชคชะตาโจนแอนคอนนี่จะต้องเข้าไปลุย ประตูแห่งโชคชะตาด่านที่หนึ่งเพื่อพัฒนาศักยภาพพลังรบของตัวเองนะครับ ความยากง่ายสุดนะต่ำสุดเลยยี่สิบห้า เมื่อเวลาผ่านไปกระแสแห่งโชคชะตาก็หมุนวนเขาและเธอคือแสงสว่างของกันและกันโอ้โห อะไรจะหวานสักขนาดนั้น เงื่อนไขชัยชนะ เอาชนะขุนนางชายหาด แล้วก็เงื่อนไขความสำเร็จ ฝ่าด่านภายในสาม turn ไม่มีใครจากทีมของคุณถูกฆ่า ต้องฝ่าด่านให้เสร็จภายในสาม turn เอาโอเค ลุยเลยโจนแอนคอนนี่ skip ไปเพื่อ save เวลานะครับ เอาชนะในสาม turn ฝ่าด่านในสาม turn เอ ถ้าอย่างนี้ จะ auto ได้ไหมเนี่ย <coughs> ก็ไม่ได้บอกว่า ให้กำจัดศัตรูให้หมด ไอ้ฝ่าด่านเนี่ย แล้วฝ่าไปไหนอ่ะ มันต้องมีจุดเป้าหมายให้ไปอ่ะ นี่ไม่เห็นจุดเป้าหมายเอาอีกแล้วเนี่ย เป็นปริศนาให้เรางงอีกแล้ว งั้นต้องต้องปลดตรงนี้ก่อนครับ ต้องเข้าต่อสู้ก่อนแล้วถึงจะรู้ อ่า มีเพื่อนเข้ามา เข้ามาช่วยได้คนหนึ่ง ใครมาช่วยเอ่ย เลดินนะครับ ราชาเลดินมาเข้ามาช่วย คนหนึ่งนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นใครเนี่ย อันนี้คือโจนแอนคอนนี่ ผู้บัญชาการช่างเครื่องนะครับ ส่วนคนนี้ คนนี้ก็เพื่อน เพื่อนชื่ออะไรอ่ะ นักธนูอย่างเดียว คอนนี่ คอนนี่ นักธนูนะครับ อันนี้ อันนี้โจรนักธนู อ๋อ แยกออกมา แยกตัวออกมานะครับ อ่ะ โอเค ลุย นี้จะต้องภายในสาม turn เนี่ย อ้าว โจรไอคอนนี่ปล่อย เอ ไอ มาแล้ว ปล่อยโจรมาตัวมาช่วยแล้วนี่ ใช่ไหมเนี่ย เออ โจรกับคอนนี่เนี่ยเขารวมกันอยู่ two in one นะครับ two in one เหมือนเป็นแฝดอะไรงั้นน่ะ ทีนี้ก็เลย คอนนี่ก็ปลดปล่อยโจรออกมาช่วย อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ skip ไป ดูซิว่า เอ้ย ไหนอะ สาม turn เฮ้ย เอ๊ะ ไม่เห็นมีเลยฮะ เป้าหมายให้เราไปไหนอะ อ่ะ ถ้างั้นก็ต้องลุยก่อนละ เรดินไปเลย นำไป
あなたには私が見えてない、見えてない。
โจนแอนคอนนี่ ไม่แน่ใจซะแล้ว ภายภายในสาม turn โจรช้าไม่ได้แล้วล่ะ ลุยเลย นี่ ลุยเลย ลุยเลย เอามานี่เลย นี่ อันนี้ลงมาเฝ้าข้างล่างนะครับ เอาเข้ามาเลย เข้ามาช่วยกันเลย อ่า ไปเล่นเรดินก็ เข้าแผนเราเลย เราต้องการเอาเรดินเนี่ยไปเป็นตัวล่อท่านนะครับ ทีมแดง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น การจะลองสถานการณ์ทำงาน โหลด เอส ที โอ เอส ที ศูนย์ หนึ่ง หก สำเร็จ การสร้างสถานะเหนื่อยล้าอะไรเนี่ย skip ไปสิ เฮ้ย อะไรเอ่ย หมดเรี่ยวแรง โจรบอกหมดเรี่ยวแรงแล้ว อะไร อ้าวใครมาอีกเนี่ยทีมแดงมาอีกแล้ว ต้องอยู่ให้ได้สามอ๋อน่ากลัวจะต้อง ต้องต่อต้านทีมแดงนะให้ได้สามนะฮะ ให้ได้สาม turn นะ เอ่อ เรดินจัดการเลยดีไหมเนี่ยอ่ะเรดินจัดการเลย อ่าเรดินจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านบนก็
あなたには私が見えてない、見えてない。
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู skill เธอหน่อย ขอดู skill หน่อยโจนแอนคอนเนอร์ ตูมหน่อยสิ
私だってできます。
พันสอนตับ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 โอ้โห แรงใช้ได้แรงใช้ได้ อ่าตับตับตับแล้วใช่ไหม เอามารอตรงนี้นี่ อ่าโจรแอนคอนเนอร์เอาโจรไปจัดการ โจรลุยเลย นี่ เป้า เรียบร้อยนะครับ เป็นพันสอนเหมือนกัน มาอีกไหม อ่ะยังไงเนี่ย skip นะครับเนื้อเรื่อง skip ไปก่อน ชนะซะแล้วนะครับชนะซะแล้วนะฮะแต่ถ้ารายละเอียดก็คือต้องอ่านบทสนทนาของเขาเราก็จะรู้ว่าเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่คือตอนนี้เราชนะแล้ว อ่าเงื่อนไขที่หนึ่งฝ่าด่านภายในสาม turn เรียบร้อย เงื่อนไขที่สองไม่มีใครจากทีมคุณถูกค่าโอเคได้อีกหนึ่งการ์ดทอง ได้อีกหนึ่งการ์ดทองอัญเชิญชอบจังเลยเอาละ ได้ห้าชิ้นนะครับชิ้นส่วนความทรงจำของโจนแอนคอนนี่ นะฮะแม่ทัพแฝดของเรานะครับ แม่ทัพแฝดเป็นท่านที่สองชุดอ่า ท่านแรกก็มีแม่ทัพแฝดเป็นทัพม้านะครับก็เป็นอันว่าโจนแอนคอนแอนคอนนี่เนี่ย ผ่านด่านหนึ่งตัวโชคชะตาไปได้ด้วยดีอย่างง่ายดายนะครับก็คงประมาณนี้นะครับเป็น guideline คุณครูกับเพื่อนๆนะครับ ว่าเขาต้องชนะโดยใช้วิธีนี้นะฮะ ก็ขอให้สนุกสนานกับการวางแผน langrisser ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ